ดูโฆษณาให้nidchaหน่อยนะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะ นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่ 163 แม่สีชมพูนี่จะออกมาเป็นดอกแบบไหนนะอยากรู้จังเลยองค์หญิงอูวี่ หืม ท่านราชสำนักฝ่ายซ้ายเจ้ามาทำอะไรที่นี่อ่ะมีอะไรหรือเปล่า จะมาขอเข้าพบองค์หญิงน่ะ องค์หญิงอูวี่เจอแม่มดนั่นหรือยัง อ๋อพระสนมกุ้ยผินเหมียนนะนางไม่ใช่แม่มดซะหน่อยเพราะจะเข้าใจผิดกันแล้วนางแค่ร่ายมนต์ได้เท่านั้นดูสิแม่สีชมพูนี่นายเป็นคนร่ายออกมาล่ะ นางองค์หญิงโง่ถูกหยุนเหมียนหลอกแล้ว โดยไม่รู้ตัวอีกแล้วสินะ ดูท่าจะต้องเปลืองน้ำลายซะหน่อยแล้วองค์หญิง ท่านถูกนางแม่มดนั่นหลอกแล้วที่จริงแล้ว ที่นางเรียกว่าร่ายมนต์น่ะมันคือมนต์ดำอะไรนะมนต์ดำใช่แล้วองค์หญิงลองคิดดูสิเมล็ดอะมันจะเป็นสีชมพูได้ยังไงกัน แม่มดมีเล่ห์เหลี่ยมมากมายเมล็ดนี่ต้องเป็นสิ่งชั่วร้ายที่แม่มดเสกแน่นอน เพื่อทำร้ายองค์หญิงน่ะฮะ ข้าคิดไว้อยู่แล้วว่าเมล็ดบนโลกใบนี้จะเป็นสีชมพูได้ยังไงที่แท้ก็เป็นแม่มดนั่นทำร้ายข้างั้นเหรอข้าจะไปทูลเสด็จพี่ องค์หญิง แม่มดได้ทำให้ฮ่องเต้สับสน ท่านไปบอกเรื่องไม่ดีของนางฮ่องเต้ไม่เชื่อแน่ วิธีที่ดีสุดคือ ท่านสั่งให้ คนไปฆ่านางซะ อะไรกันนะข้า จะเป็นไปได้อย่างไรเสด็จพี่บอกว่าห้ามฆ่าคนตามอำเภอใจนะ ราชสำนักฝ่ายซ้ายเจ้าคิดเช่นนี้ได้อย่างไรองค์หญิงนางไม่ใช่คนนางเป็นแม่มด ถ้าท่านไม่ฆ่า นางก็จะฆ่าฮ่องเต้นะ ท่านทำใจดูนางฆ่าเสด็จพี่สุดที่รักของท่านได้หรือ ข้าทนไม่ได้อย่างแน่นอนแต่เสด็จพี่บอกว่าฆ่าคนไม่ได้ช่างเถอะ ข้ารีบไปหาวิธีไล่นางออกจากวังดีกว่า ทูลลาองค์หญิง เสียดายที่ไม่สามารถใช้เฟิ่งหวู จัดการหยุนเหมียนได้แต่เฟิ่งหยูก็เชื่อว่าหยุนเหมียนเป็นแม่มดก็พอแล้วเพียงแค่นี้นางก็จะไปหาเรื่องหยุนเหมียน สักครั้งข้าก็สามารถถือโอกาสนี้ยืนยันได้แล้วว่าหยุนเหมียนเป็นแม่มด รอให้ข่าวลือเรื่องแม่มดอยู่ข้างกายเฟิ่งเซียวเสียก่อน บัลลังก์ของเขาก็จะไม่มั่นคงอีกต่อไปจากนั้นอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ของข้าก็จะสำเร็จ นี่คือ เม็ดบัวสวรรค์ มีไอเทพของหยุนเหมียนเสียด้วยหยุนเหมียนอยู่ในวังนี้จริงๆด้วย ข้าจะไปถามนางเรื่องจักรพรรดิ ตำหนักหยุนสู้ เฟิงเซียยังไม่เสร็จจากราชสำนักอีกเหรอเนี่ย พอเขากลับมาข้าต้อง บอกเขาเรื่องเว่ยโย่จืออาจจะแพร่งพรายเรื่องข่าวลือแม่มด หยุนเหมียนช่วยด้วย เกิดอะไรขึ้น เซียวจิว และ เจ้า เทพเจ้าทางเหนือ ท่านเทพ ท่านมาได้อย่างไรกัน หยุนเหมียนจะบ้าเนี่ย มันจะฆ่าข้าแล้วนะเว้ยทำเกินไปแล้วจะช่วยจัดการเขาเราสิ เยปีศาจจิ้งจอกเก้าหางเห็นได้ชัดว่าเจ้าเป็นคนโจมตีข้าก่อน ปีศาจจิ้งจอกอะไรกันเล่าข้าคือเทพจิ้งจอก เจ้าแห่งชิวชิวผู้สง่าผ่าเผยเป็นสัตว์มงคลนะไฟ ข้าเห็นเจ้าทำตัวลับๆล่อๆคิดว่าไม่น่าจะให้คนดี กลัวว่าจะทำลายโลกมนุษย์ ก็เลยลงมือเฉยๆ ว้าว เทพผู้สง่างามอย่างข้านะ จะทำลายโลกมนุษย์ได้อย่างไร ข้าว่า ปีศาจจิ้งจอกอย่างเจ้าต่างหาก ที่ทำลาย ข้าจะกำจัดเจ้า ท่านเทพช้าก่อน มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด เข้าใจผิดอะไรกัน จะชั่วร้ายนี่ มันน่าเกลียด น่าเกลียด ชั่วร้าย ชั่วร้าย หุบปากนะ กำลังสนุกเลย เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องรอติดตามชมนะคะ